กราบสวัสดีเพื่อนๆนะครับ วันนี้รายการ Return Review ก็ได้นำ Ixa Belt นะครับ แล้วก็อุปกรณ์ไอเทมนกหวีดของ Master Ixa นะครับ มารีวิวให้เพื่อนได้ชมกันนะครับอ่ะก่อนที่เราจะมาเริ่มรีวิวนะครับ เรามาดูdetail รายละเอียดแต่ละชิ้นกันครับผม อันนี้ก็เป็น detail รายละเอียด เซตแรกนะครับของ Ixa นะครับที่ขายคู่มากับเข็มขัดเลยนะครับ ซึ่งบอกได้เลยว่าถ้าเป็นสมัยนี้ก็คือขายแยกแน่นอนนะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นเซตที่2นะครับ ก็จะเป็นกาลูบัชชาด็อกก้านะครับผม ต่อมาก็จะเป็นหัวเข็มขัดของ Ixa นะครับ ก็จะมีช่องเอาไว้สำหรับใส่นกหวีดนะครับ แล้วก็มีปุ่มสลักตรงนี้นะครับ ที่เวลาปลดล็อก Ixa Knuckle นะครับผม อันนี้ก็จะเป็นช่องเสียบนะครับของ Ixa Knuckle นั่นเองนะครับ อันนี้เราก็จะมีสายนะครับที่ให้มาต่อกับตัวเข็มขัด Ixa ซึ่งตรงนี้ส่วนอันนี้มันเป็น fix นะครับ แต่เนื่องจากมันขาดนะผมก็เลยต้องเอาสกอตเทปติดไว้นะครับ ลูกเล่นดีไซน์ก็จะมีประมาณนี้ ลูกเล่นจะไม่มีอะไรนะครับ ใส่ถ่านไม่ได้นะครับ อุปกรณ์ชิ้นนี้ อุปกรณ์ชิ้นนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์หลักนะครับ ที่มีระบบอิเล็กทรอนิกส์อยู่ข้างในนี้นะ ไม่ว่าจะเป็นเวลาอ่านตัวนกหวีดนะครับ หรือเวลาเล่นลูกเล่นอะไรก็จะอยู่ที่อุปกรณ์ Ixa Knuckle ชิ้นนี้นะครับ แล้วเราก็จะมาดูลูกเล่นของ Ixa Belt กันนะครับว่ามีลูกเล่นอะไรบ้าง เริ่มจากเปิดสวิตช์นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดให้ดูอีกทีนะ ก็จะมีไฟ LED ขึ้นอยู่ 3 จุดนะครับอ่ะเราลองมาดูลูกเล่นกัน ถ้ากดไกปืน ก็จะมีเสียงแบบนี้นะครับ และผมจะลองกดรัวๆให้ดูนะ พอกดรัวแล้วมันก็จะเป็นเสียงการยิงรัวออกไปนะครับ โอเค เดี๋ยวเราลองมาดูกันว่าถ้าเรากดปุ่มนี้ มันจะมีเล่นเสียงอะไรบ้างนะครับ ซึ่งเสียงก็จะมีประมาณนี้นะครับ เสียงทั้งหมดอ่ะเรามาลองทำการกดค้างปุ่มนี้นะครับ ไกปืนดูซิเสียงจะเป็นยังไง มันก็จะเป็นเสียงการ reload นะครับในการเฮนชิน มาเรามาเริ่มเฮนชินกันเลยครับ เฮนชิน เราก็ทำการเฮนชินเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมบอกเลยนะว่าเป็นซีรีส์ยุค เฮเซที่ผมมองว่าเข็มขัดสวยนะ ลำดับที่ 9 ของเฮเซนะผมว่าเข็มขัดสวยเป็นของพระรองที่สวยมาก แล้วก็มีลูกเล่น ให้เราเล่นกันอีกด้วยอ่ะเดี๋ยวผมขอรีวิวลูกเล่นฝั่งนี้ก่อนนะครับผมว่าลูกเล่นจะเป็นยังไงอ่ะเริ่มจากการุรุนะครับ ซึ่ง ชิ้นนี้นะครับก็จะเป็นเหมือนการเรียกการุรุออกมานั่นเองอ่ะมาลองดูกัน มันก็จะร้องว่าการุรุ fake นะครับ ถ้าแปลภาษาไทยก็คือการุรุของปลอมนั่นเอง แต่จริงๆแล้วถ้าตามหลักในซีรีส์มันจะเป็นการที่เวลาคิบะเรียกการุรุออกมาใช่ไหมครับ Ixa ก็จะใช้ชิ้นนี้แหละในการที่เรียกการุรุอีกทีหนึ่งแล้วการุรุก็จะลอยไปหา Ixa นั่นเองนะครับอ่ะต่อมาลองดูบัชเชอร์นะครับ นี่ชิ้นนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นบัชเชอร์ fake นะครับ บัชชาของปลอม ต่อมาก็จะเป็นด็อกก้านะครับ ซึ่งผมก็แอบเสียดายเล็กๆนะครับ เพราะว่าบัชชากับด็อกก้าเนี่ยในซีรีส์ Ixa ไม่เคยใช้เลยนะครับ ถึงแม้ว่าการุรุเนี่ยจะเคยใช้ก็เคยใช้แค่ตอนเดียว ก็แอบเสียดายอยู่เหมือนกันนะครับ ที่ออกมาน้อยไปหน่อย อ่ะต่อมานะครับ ก็จะเป็นตัวนี้เป็นการเรียกเหมือนสัตว์ผู้ช่วยแล้วกันเนาะแต่มันเป็นเหมือนหุ่นยนต์นะครับของ Ixa มาช่วยในการต่อสู้กับแฟงไกอาที่ตัวใหญ่ ก็จะมีเสียงประมาณนี้นะครับแล้วพอเราเอาออกมาเนี่ยลองมาดูกันว่าเสียงจะเป็นยังไงบ้าง ก็จะมีเสียงอยู่3เสียงนั่นเองนะครับผม3รอบ นะครับก็ลูกเล่นก็จะมีประมาณนี้ พอเราใส่เข้าไปมันก็จะเป็นการเฮนชินอีกรอบนะครับลองมา ใช้ท่าไม้ตายนะครับเป็นการใช้ Ixa นัคเคิล ก็จะยิงได้3ครั้งเหมือนเดิมนะครับ ส่วนชิ้นนี้นะครับเป็นนกหวีดที่ใช้ท่าไม้ตายกับดาบนะครับเดี๋ยวยังไงผมจะรีวิวพร้อมกับดาบแล้วก็รีวิวให้ท่านผู้ชมได้ชมอีกทีนะครับในช่วงต่อไปโอเค แล้วต่อไปนะครับเราก็จะมารีวิว IXA Calibur กันเลยครับ โอเคแล้วเราก็จะมารีวิว IXA Calibur กันนะครับผมให้ดู รายละเอียด detail ก่อนนะครับ นี่ก็คือรายละเอียด detail ของ IXA Calibur นะครับอันนี้เป็นโหมดปืนนะครับผม นี่ข้างบนนะครับ ข้างๆนะครับข้างหลัง อันนี้ครับอันนี้ก็จะเป็นนี่มีบอกด้วยว่าผลิตช่วงปีไหนนะครับใส่ถ่านนะครับตรงนี้นี่ถ่านจะใส่ตรงนี้นะครับ 3A 2 ก้อนนะครับตรงนี้นะครับ ส่วนตัวของลำโพงก็อยู่บริเวณนี้นะครับ นี่ ซึ่งอันนี้จะเป็นปุ่มที่กดสลักเปลี่ยนโหมดนะครับตรงนี้นะฮะ นี่ให้ดูลำโพงใหม่นี่ลำโพงตรงนี้นะครับนี่ลำโพงเห็นกันไหมเอ่ยนี่ลำโพงนะครับอยู่ตรงนี้นะฮะ โอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มเปิดสวิตช์กันก่อนนะครับสวิตช์อยู่ตรงนี้ พอเปิดแล้วมันก็จะเป็นเสียงอย่างนี้นะผมให้ดูอีกที ก็จะมีไฟขึ้นอยู่2จุดนะครับเรามาดูลูกเล่นกัน ลูกเล่นของ IXA Calibur ก็จะมีเท่านี้นะครับในโหมดของปืนเนาะก็คือว่าถ้าเรากดอย่างละครั้งเนี่ยครับมันก็จะมีเสียงเอฟเฟกต์อยู่2เสียงส่วนถ้าเรากดค้างมันก็จะเป็นเอฟเฟกต์รัวๆอย่างที่ได้ชมไปเมื่อสักครู่นะครับเราลองเปลี่ยนเป็นโหมดดาบกดปุ่มนี้นะครับดันขึ้นไป แล้วก็ดึงดาบพลาสติกนี่ออกมาครับมันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ จะเป็นในรูปทรงแบบนี้เลยนะครับมาลองกดค้างดูกัน เรามาใช้ไม้ตายกันเลยครับ ซึ่งต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะครับว่าลูกเล่นของเข็มขัดกับดาบครับมันไม่ได้ synchro กันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย จะใช้อันนี้หรือจะใช้อันนี้ก่อน <laughs> จริงๆไม่ต่างกันนะครับผมและสำหรับการรีวิว IXA Belt และ IXA Calibur ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผมต้องบอกเลยว่าลูกเล่นของตัวนี้นะครับถ้าพูดถึงเอาในยุคเฮเซแรกๆนะผมถือว่าเป็นการพัฒนาที่ดีนะข้อติสำหรับผมเนี่ยก็เลยอาจจะไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็แค่อยากจะให้มัน synchro กัน คืออันเนี้ยจะโอเคเลยแต่ก็อย่างที่บอกครับเราเข้าใจในปัจจัยของ DX สมัยก่อนนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับ